โอมชานติ วันนี้วันที่ 26 เดือนพฤษภาคมปี 2022 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆของพ่อที่แสนหวาน ลูกๆที่รัก ให้อยู่อย่างตื่นในเวลากลางคืนแล้วก็จดจำพ่อผู้เป็นที่รักที่สุด จงอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ สีมาดพูดว่าจงอยู่อย่างไร้ความหยิ่งทะนงเหมือนกับพ่อ คำถามของเมอรีในวันนี้ ทำไมคำสั่งของบรามาบาบาได้รับการรู้จักเช่นเดียวกับคำสั่งของชิปบา คำตอบเพราะบรามาบาบานั้นคือลูกๆที่รักพิเศษของชิปบาเพราะนั้น เขาไม่มีความหยิ่งทะนงในคำสั่งของเขาเอง เขาพูดอยู่เสมอว่าให้คิดอยู่เสมอว่ามันเป็นสีหมัดของพ่อ มีประโยชน์ในนี้สำหรับลูกๆเท่านั้น มองดูที่ว่าบาบานั้นไร้ความหยิ่งทะนงอย่างไร ท่านพูดกับแม่ ขอคารวะต่อแม่ แม่นั้นคือแม่น้ำคงคาแห่งความรู้ เป็นทหารที่ชักตีพวกเขานั้นจะต้องถูกเก็บไว้อยู่เบื้องหน้าที่จะให้ความนับถือ จะต้องไม่มีสำนึกของการเป็นร่างใดๆเกี่ยวกับสิ่งนี้ สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก จงอยู่ในสำนึกดวงญาณและเป็นผู้พิชิตมายาอย่างแน่นอน ให้อยู่อย่างตื่นในเวลากลางคืนแล้วก็จดจำพ่อผู้เป็นที่รักที่สุด จุดที่สองจงมาเป็นผู้ที่ไร้ตัวตนและไร้ความหยิ่งทะนงเหมือนกับพ่อ ลูกจะต้องไม่เคยคิดว่าลูกนั้นกำลังให้อยู่กับทิพบา พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่และก็เต็มไปด้วยความรู้โดยการรู้จักความสำคัญของเวลานี้และก็เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่ไร้สาระให้เป็นสิ่งซึ่งเต็มไปด้วยพลัง ขอให้ลูกเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่และก็เต็มไปด้วยความรู้โดยการรู้จักความสำคัญของเวลานี้และเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่ไร้สาระให้เป็นสิ่งซึ่งเต็มไปด้วยพลัง ลูกสูญเสียสิ่งต่างๆมา 63 ชาติแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ลูกก็มีชาติเดียวนี้ซึ่งจะมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลัง ดังนั้น อย่าได้สูญเสียเวลาในชาติเกิดนี้ เพราะแต่ละวินาทีของยุคบรรจบพบกันนี้สำหรับที่จะหารายได้เป็นพันพันล้าน ดังนั้นอย่าได้สูญเสียเวลาในชาติเกิดนี้เพราะแต่ละวินาทีในยุคบรรจบพบกันเพื่อที่จะหารายได้ล้านล้านกำลังสองเท่า นี่เป็นยุคของฤดูกาลหา เพราะฉะนั้นอย่าได้ ทิ้ง พลังแล้วไปสู่ความไร้สาระ ลูกนั้นเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้และมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังมากเท่าไหร่ ลูกนั้นก็จะทำคนอื่นให้เต็มไปด้วยพลังมากตามนั้น ผู้ที่รู้จักความสำคัญของเวลานี้นั้น ในหนทางเช่นนี้จะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ได้โดยอัตโนมัติคติพจน์ในวันนี้ ให้ทำตามคำสั่งของพ่อผู้เดียวตลอดเวลาแล้วโลกทั้งหมดนั้นก็จะอุทิศให้กับตัวลูกเองโดยอัตโนมัติ ให้ทำตามคำสั่งของพ่อผู้เดียวแล้วโลกทั้งหมดก็จะอุทิศให้กับลูกโดยอัตโนมัติอัจฉะโอมชานติ